โอเค สวัสดีครับเอ่อไม่ได้เจอกันนานเอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ Trade Journal นะครับเอ่อ Trade Journal Trade เนี้ยเราติดดอย ไงเนี่ยติดดอยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกรานะครับถ้านั่นก็คือทำไมถึงถึงไม่ค่อยมีวิดีโอออกมา เพราะว่า ติดติดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกรา เอ่อเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องความผิดพลาดมาเอ่อความข้อคิดเห็นเนาะทีแรกเราก็มาอย่างนี้เลยนะครับทำไมถึงเข้าไปทำไมถึงเข้าไป เพราะว่า หนึ่งเราจะเราคิดว่าเราไปสี่ชั่วโมงโอเค เนี่ยจำได้ไหมที่มันมีไอ้ mother mother candle ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ break out เนาะแล้วเขาก็ break out เราก็คิดว่าเออเนี่ย เขาน่าจะไปไปที่ break out แล้วก็จะจะไปทดสอบตรงนี้ เราก็เลยเขา break out ออกมารู้สึกจะประมาณ วันสองวันนี่แหละ แล้วเขาก็ไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็เออเขาอาจจะหมายถึงว่าโดยปกติคิดว่านะครับ เขาจะ เขาจะมาทดสอบตรงนี้ ลงมาทดสอบตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะอาจตีกลับขึ้นไปใหม่ ไป test ที่ สามสิบแปดจุดสอง เนาะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยอ่ะลงมาหน่อยนึงวันนั้นลงมาหน่อยนึง อ่าถ้าพยายามจะแก้เกมซอยไม้เข้าไปไปมาอ่ะ หลุดไปแล้วนะครับหลุดหลุดจากตรงนี้ไปแล้วก็จบละ คิดว่าจะแก้ยี่ตรงนี้ ก็ไม่ได้นะครับเขาร่วงลงมาขนาดนี้นะครับ ก็เลยอ่ะตัดใจละ ตอนนั้นพอร์ตเหลือเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ เหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก ยี่สิบสี่เชิญยี่สิบสี่ ห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนั้นเหลืออยู่แค่ หกสิบ นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับ กลับขึ้นมา เราจะถามว่าโจอี้จะต่อจะรอต่อไหม คิดว่าไม่นะครับ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะว่า ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เช็ค คิดว่าเขาจะลงมา แต่ก็ยังไม่ได้เช็ค ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือ เราไม่ได้ confirm เขาเรายังไม่ได้ confirm ว่าเขาเป็น bullish ก็คือเปลี่ยนเทรนด์ ที่แรกเห็นเขาอยู่ในกรอบนั้นมาหนึ่งเดือน เห็นเขาขึ้นไป ก็เลยคิดว่าเออเขาจะเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะ เราก็เลยเอาเข้าไปเลย แต่ว่าถ้าดูดีๆนะครับ เขายังไม่ค่อยอ่าสี่ชั่วโมง เขา confirm ละแต่หนึ่งวันเขายังไม่ confirm นะครับเขายังไม่ค่อย confirm เท่าไหร่ เห็นไหมอ่าสีแดงกับสีน้ำเงินเขายังไม่ค่อย confirm เท่าไหร่ สีแดงนี่ก็คือ ห้าสิบ สีน้ำเงินก็คือ ยี่สิบ นะครับ เขาเขาไม่ confirm แต่เราดันเข้าไปก่อนก็คือ หนึ่ง เราไม่ได้ทำ checklist ว่า อ่าเขามันมันเขา break out แล้วเขา confirm หรือเปล่า confirm ว่าจะเป็นเปลี่ยนเทรนด์หรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้อ่าจะมาแก้เกมก็ตอนนี้ใส่เข้าไปว่าจะแก้เกมว่าคิดว่าคาดว่าเขาจะลงมาถึงนี้แล้วก็กลับขึ้นไปอีก แต่แก้เกมเนี่ยไม่ใช่ละเขาลงมาถึงตรงนี้ละเขาเบรกตรงนี้ละเขาทะลุออกมานี้ละนะครับ เพราะฉะนั้น มุมมองก็เลยดูว่า เขายังเป็นขาลงอยู่ ก็เลยต้องปิดนะครับ สองอาทิตย์กว่าแล้ว อ่าแล้วทีนี้อ่าตั้ง profit target ไว้ตรงนี้ทุกๆตัวเลยเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า อ่าเรามาดูกัน เดี๋ยวลองออกมาดูหน่อย โอเคอันนี้ไม่ใช่ละอ่าตัวนี้ ตัวนี้เนาะตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ เป็นอาชีนี้วัน อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะเขาเลยลงมาแล้วเราจะ เอาออกนะครับเพราะฉะนั้น จากเราจะ draw fib จากนี้ ถึงนี้ นะครับก็จะไปทดสอบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับก็เลยตั้ง profit target นั่นคือตั้งจะออกที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับนั่นก็คือประมาณเกือบ หายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ พอร์ตหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น profit target modify no account history โอเค อ่า ดูมาเรามาดู report กันนะครับ นี่ก็คือเทรดที่ทำมาประมาณสองเดือนตั้งแต่เดือนสิบนะครับสองเดือนเราเดาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำถูกต้อง ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่า เรามี Ego เราคิดผิดครั้งเดียวแล้วเราไม่ปล่อย นี่จะลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้น อาทิตย์นี้ มี non farm payroll ต้องระวังไว้แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะแก้เกมได้หรือเปล่าลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลับขึ้นไปอีกได้หรือเปล่ามันต้องใช้ พลังงานสูงๆแล้วมันต้องใช้ มีวินัยนะครับโอเคแต่วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าเราจะไปถึงจุดจุด สามสิบแปดจุดสอง หรือเปล่า แล้วทำไมไม่ขึ้นต่อขึ้นต่อไปก็ ไม่รู้ <laughs> คิดว่าจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหนึ่งถ้าเกิดเราไม่จบ ใจเรา psychology เราก็จะอาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจะจบแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยว เราก็จะมาพยายามทำ ไอ้พวกนี้เยอะๆขึ้นนะครับไหนละทำที่สิ่งที่ถูกต้องมีวินัยเยอะๆขึ้นถ้าพลาดก็จบนะครับโอเควันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังมาเจอกันเนาะบ๊ายบาย